วันนี้กับ ห้า สาเหตุสำคัญที่ทำให้ค่าการทำงานของไตหรือว่า อี จี เอฟ อาร์ ลดลงนะคะ ซึ่ง ห้า สาเหตุนี้เนี่ยเป็นสาเหตุหลักเลยที่ทำให้ไตวายไตเสื่อม และอาจจะทำให้เราเนี่ยอาจจะต้องฟอกเลือดได้ ดังนั้นถ้าหากว่าเรารู้สาเหตุและไปแก้ให้ตรงจุดเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะฟื้นฟูไตให้กลับมาเป็นปกติได้นะคะ ใครอยากรู้แล้วว่ามีสาเหตุอะไรบ้างที่ทำให้ค่าไตลดลง ตามอาจารย์ไปดูกันในคลิปนี้เลยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะกับสาเหตุที่หนึ่งนะก็คือเบาหวานนั่นเอง เบาหวานเนี่ยถือว่าเป็นสาเหตุอันดับหนึ่งที่ทำให้เกิดโรคไตนะคะ เพราะว่าเขามีผลกับเส้นเลือดของเราโดยตรงนะรวมไปถึงเส้นเลือดฝอยในไตนะคะทำให้เส้นเลือดเกิดการอักเสบ เกิดการอุดตัน เกิดการตีบตัน จนทำให้เลือดเนี่ยไปเลี้ยงไตได้น้อยลงนะคะ สุดท้ายไปจบที่เบาหวานลงไตหรือว่าไตวายจากเบาหวานนั่นเอง ซึ่งวิธีการดูแลตัวเองในเรื่องของเบาหวานนะคะ อยากให้พวกเราเนี่ยลองเช็ค ห้า ข้อนี้นะถ้าใครที่เป็นเบาหวานอยู่นะว่าเราทำได้ครบแล้วหรือยัง อันที่หนึ่งก็คืออยากให้พวกเราเนี่ยลดการทานข้าวแป้งน้ำตาลของหวานนะคะ ถ้าหากว่าในส่วนของข้าวแป้งเนี่ยอยากให้เลือกเป็นพวกข้าวกล้องหรือว่าข้าวไรเบอรี่นะคะ หรือว่าข้าวกขสี่สาม อันนี้ดัชนีน้ำตาลต่ำนะคะ ช่วยทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยไม่พุ่งกระฉูดจนเกินไปนะคะ คุมเบาหวานได้ง่ายขึ้น อันที่สองที่อยากให้ทำก็คือทานผักใบให้เยอะขึ้นนะคะ เพราะว่าในกลุ่มของผักใบทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นผักคะน้าผักเคลผักตำลึงผักกาดนะคะ อันนี้เนี่ยกากใยเยอะแป้งน้อยนะ ซึ่งจะทำให้เราสามารถที่จะลดการดูดซึมน้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือดได้ดีนะคะ คุมเบาหวานได้ดีขึ้นนะคะ และอันที่สามก็คือถ้าเป็นไปได้อยากให้พวกเราเนี่ยทำ ไอ เอฟ หรือว่า Intermittent Fasting นะคะ อาจจะเริ่มต้นที่ สิบหกแปด นะคะ ก็คือมีระยะเวลาของการทานอาหารเนี่ยแปดชั่วโมง และมีระยะเวลาของการอดเนี่ยสิบหกชั่วโมง ซึ่งจะทำให้ร่างกายเนี่ยดึงเอาน้ำตาลส่วนเกินเนี่ยเอามาใช้ได้เยอะขึ้นนะคะอันที่สี่ที่อยากให้ทำก็คือออกกำลังกายสม่ำเสมอช่วยเผาผลาญน้ำตาลเนี่ยเอามาใช้เป็นพลังงานได้เยอะขึ้น และสุดท้ายอันที่ห้านะคะก็คือดื่มน้ำเปล่าอย่างเพียงพอจะช่วยเพิ่มอัตราการเผาผลาญน้ำตาลเอามาใช้เป็นพลังงานนะคะ ซึ่งนอกจากจะลดเบาหวานได้แล้วยังลดไขมันได้อีกด้วยนะคะห้าอย่างนี้ไปทำกันแล้วเบาหวานของคุณจะดีขึ้นและเพิ่มค่าไตได้ในที่สุดค่ะ และมาถึงสาเหตุที่สองนะคะก็คือความดันโลหิตสูงนั่นเอง ความดันโลหิตสูงก็เป็นสาเหตุสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ค่าไตของเราลดลงนะเพราะว่าเขาจะทำให้เส้นเลือดแข็งขาดความยืดหยุ่นนะคะ และทำให้เส้นเลือดเนี่ยอุดตันนะจนเลือดเนี่ยไปเลี้ยงไตได้ไม่ดีสุดท้ายแล้วไตก็เสื่อมนะคะ ดังนั้นถ้าใครมีปัญหาเรื่องความดันโลหิตสูงนะคะ ให้มาปรับพฤติกรรมเหล่านี้นะคะ อันที่หนึ่งพยายามทานเค็มให้น้อยลง ลดโซเดียมให้น้อยลงนะคะ อันไหนที่เป็นเนื้อสัตว์แปรรูป อันไหนที่ใช้เกลือเยอะๆใช้เครื่องปรุงเยอะๆก็พยายามทานให้น้อยลง และไปเพิ่มผักผลไม้ที่มีโพแทสเซียมสูงๆนะคะ อันนี้เนี่ยช่วยลดความดันได้นะคะ ผักอย่างเช่น ผักสีเขียวเข้มนะคะ คะน้า เคล บรอกโคลี ผลไม้ที่มีโพแทสเซียมสูงๆ ก็คือผลไม้ที่สุกแล้วมีสีเหลือง เป็นมะม่วงสุก มะละกอสุก ขนุนนะคะ ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยมีแร่ธาตุโพแทสเซียมสูง ช่วยทำให้หัวใจเนี่ยทำงานได้ดี และช่วยลดความดันได้นะคะ และอันที่สองก็คือให้พวกเราพยายามควบคุมความเครียดหรือว่าบริหารจัดการกับความเครียดนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเครียดติดต่อกันนานๆนะ อันนี้จะทำให้ความดันเนี่ยเอาไม่ลงนะคะ ทำยังไงก็ไม่ลง กินยาก็ยังไม่ลงนะคะ เพราะฉะนั้นบริหารจัดการกับความเครียดอาจจะใช้วิธีการออกกำลังกาย การนั่งสมาธิ หรือวิธีไหนก็ได้ที่ทำให้เรารู้สึกว่าความเครียดมันลดลงนะคะ และอีกอย่างหนึ่งที่จะมากับความเครียดนะก็คืออาการนอนไม่หลับนั่นเองนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าเราเครียดบวกกับนอนไม่หลับนะ อันนี้เนี่ยความดันก็จะยิ่งพุ่งกระฉูด ซึ่งจะทำให้ไตเนี่ยแย่ลงได้เช่นเดียวกันนะคะ และสุดท้ายอันที่สามนะ ถ้าใครที่มีปัญหาเรื่องความดันโลหิตสูงนะคะ ก็คืออยากให้พวกเราเนี่ยออกกำลังกายสม่ำเสมอนะคะ เน้นความสม่ำเสมอนะ ไม่ต้องหนักมากก็ได้นะคะ ออกให้ได้สักประมาณวันละ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาที สัปดาห์หนึ่งสักประมาณ สามถึงห้า ครั้งนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะทำให้เราสามารถที่จะควบคุมความดันได้ดีมากยิ่งขึ้น และเพิ่มค่าไตได้อย่างแน่นอนค่ะ และมาถึงสาเหตุที่สามนะคะ ก็คือปัญหาไตอักเสบนั่นเอง ซึ่งอาจจะเจอในอาการปัสสาวะเป็นฟองนะคะ ตื่นมาตอนเช้าปัสสาวะแล้วรู้สึกว่ามีฟองเต็มชักโครกเลย ฟองนี้จะมีลักษณะเฉพาะก็คือฟองละเอียดคล้ายๆกับฟองเบียร์หรือว่าฟองคลื่นนะคะ รอหนึ่งนาทีก็ยังไม่หายไปนะ ยังมีฟองเต็มอยู่อย่างนั้น อันนี้แสดงว่าเรามีปัญหาเรื่องไตอักเสบหรือว่าไตรั่วนะคะ ซึ่งเป็นความผิดปกติเบื้องต้นของไตนะคะ อันนี้เนี่ยสามารถรักษาให้หายขาดได้ แต่ถ้าหากว่าไม่รักษารอให้หายเองเนี่ย อันนี้อาจจะเทิร์นกลายไปเป็นไตวายไตเสื่อม และอาจจะทำให้เราเนี่ยต้องฟอกเลือดได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเจอว่าไตอักเสบหรือว่าปัสสาวะเป็นฟองเนี่ยแนะนำว่าให้พาตัวเองไปโรงพยาบาลเพื่อตรวจให้ละเอียดนะคะ ตรวจทั้งปัสสาวะแล้วก็ตรวจค่าไตไปด้วยเลย และอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดการอักเสบได้นะคะ ก็คือคนที่มีปัญหาติดเชื้อในระบบทางเดินปัสสาวะบ่อยๆนะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะเจอในผู้หญิงที่ชอบกลั้นฉี่หรือว่าดื่มน้ำน้อยของการติดเชื้อในระบบทางเดินปัสสาวะบ่อยๆ ติดเชื้อทุกเดือนเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยกลายเป็นโรคไตได้ในที่สุดเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นดื่มน้ำให้เพียงพอและไม่กลั้นปัสสาวะนะคะ และมาถึงสาเหตุที่สี่นะคะที่ทำให้ค่าการทำงานของไตลดลงนะก็คือการอุดกั้นของระบบทางเดินปัสสาวะนั่นเองนะซึ่งอาจจะเกิดจากนิ่วหรือว่าเกิดจากต่อมลูกหมากโตนะคะทั้งสองสาเหตุนี้เนี่ยจะทำให้การเดินของน้ำปัสสาวะเนี่ยติดขัดนะจนทำให้ไตบวมซึ่งถ้าหากว่ามีการอุดกั้นมีการอุดตันเนี่ยก็จะทำให้น้ำปัสสาวะเนี่ยไหลย้อนกลับไปบริเวณที่ไตนะคะทำให้ไตเนี่ยเสียหายเสียหน้าที่ได้นะคะอันนี้เนี่ยจะทำให้ค่าไตเนี่ยลดลงได้เช่นเดียวกันนะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครที่สังเกตตัวเองนะว่ามีอาการปวดหลังมากๆนะคะลองเทสดูสักนิดนึงนะลองทุบเอากำปั้นทุบไปเบาๆนะคะบริเวณด้านหลังนะถ้าปวดมากแสดงว่าคุณเนี่ยอาจมีนิ่วซ่อนอยู่นะหรือบางคนเนี่ยอาจสังเกตว่าเวลาปัสสาวะออกมาเนี่ยอาจจะมีเม็ดทรายเล็กๆเนี่ยปนออกมาหรือปัสสาวะออกมามีเลือดปนนะคะอันนี้เนี่ยก็อาจเป็นตัวบ่งบอกว่าเราเนี่ยอาจมีปัญหานิ่วในระบบทางเดินปัสสาวะนะคะเจอแบบนี้อย่านิ่งนอนใจนะมันอาจจะทำให้คุณเนี่ยอาจจะต้องฟอกไตได้นะคะ และมาถึงสาเหตุที่ห้านะคะก็คือยาและสารเคมีต่างๆนะคะเริ่มที่ยาก่อนแล้วกันนะคะยาตัวที่อันตรายกับไตมากๆนะคะแล้วก็อยากให้พวกเราเนี่ยใช้ด้วยความระมัดระวังมากๆก็คือยาแก้ปวดยาคลายกล้ามเนื้อในกลุ่มนอนสเตียรอยด์หรือว่ายากลุ่ม เอ็นเซด นั่นเองนะคะเพราะว่ายาในกลุ่มนี้เนี่ยเขาจะส่งผลต่อเส้นเลือดฝอยในไตโดยตรงจะทำให้เส้นเลือดฝอยในไตเนี่ยเกิดการหดตัวเลือดไปเลี้ยงไตได้น้อยลงนะคะจนทำให้ไตวายได้แบบว่ารวดเร็วมากๆนะคะถ้าหากว่าคุณเนี่ยใช้ยาในกลุ่มนี้ติดต่อกันทุกวันนะคะประมาณ สามถึงหก เดือนนะจะทำให้คุณเนี่ยค่าไตลดลงจนถึงไตวายระยะสุดท้ายและอาจจะต้องฟอกเลือดเร็วมากๆและอีกกลุ่มหนึ่งที่อันตรายไม่แพ้กันนะคะก็คือยาสมุนไพรที่มีสารโลหะหนักต่างๆปนเปื้อนนะคะไม่ว่าจะเป็นสารประหลอดหรือว่าสารตะกั่วซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะทำอันตรายต่อไตโดยตรงเพราะฉะนั้นใครที่จะใช้ยาสมุนไพรนะคะแนะนำว่าต้องใช้ด้วยความระมัดระวังมากๆยิ่งถ้าหากว่าคุณเนี่ยมีปัญหาไตวายไตเสื่อมระยะเริ่มต้นอยู่แล้วนะคะการใช้ยาในกลุ่มนี้ถ้าหากว่าไปเจอตัวที่มีสารโลหะหนักปนเปื้อนอยู่เนี่ยก็จะทำให้ค่าไตเนี่ยลดลงไวมากๆนะคะเพราะฉะนั้นระมัดระวังให้มากที่สุดนะคะก็ครบไปแล้วนะกับห้าสาเหตุสำคัญนะคะที่ทำให้ค่าไตของเราเนี่ยลดลงเดี๋ยวอาจารย์ทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะคะว่ามันมีสาเหตุอะไรบ้างและเราเนี่ยไปแก้ที่สาเหตุนั้นๆนะคะสาเหตุที่หนึ่งโรคเบาหวานนะคะพยายามคุมเบาหวานให้อยู่นะคะหลังจากนั้นเนี่ยค่าไตของเราจะค่อยๆดีขึ้นนะคะอันที่สองความดันโลหิตสูงอันที่สามไตอักเสบนะคะซึ่งจะสังเกตได้จากภาวะโปรตีนรั่วหรือว่าการติดเชื้อในระบบทางเดินปัสสาวะนะคะอันที่สี่การอุดกั้นของระบบทางเดินปัสสาวะนะเช่นนิ่วหรือว่าต่อมลูกหมากโตนะคะอันนี้เนี่ยต้องรักษาเหมือนกันนะคะถ้าไม่รักษาเนี่ยปัสสาวะท้นเข้าไปที่ไตนะจะทำให้ไตเนี่ยเสียหน้าที่และไตวายได้นะคะและสุดท้ายอันที่ห้ายาแล้วก็สารเคมีหรือว่าโลหะหนักต่างๆนะคะอันตรายต่อไตมากๆห้าสาเหตุนี้ถ้าหากว่าเราสามารถแก้ได้เราก็จะปลอดภัยจากโรคไตได้อย่างแน่นอนนะคะก็ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะอาจารย์ก็ฝากพวกเรากดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องเอาไว้ด้วยนะคะช่องสุขภาพดีๆที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพแบบเข้าใจง่ายและสามารถนำไปปรับใช้ได้จริงสุดท้ายนี้ขอให้พวกเราทุกคนสุขภาพแข็งแรงแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ